ว่าไอ้ที่ทำน้ำมนต์กันอยู่เนี่ยถูกต้องไหม ซึ่งพระเจ้าบอกเลยว่าเป็นเดรัจฉานวิชา ภิกษุนั้นกำลังกระทำซึ่งมิจฉาอาชีวะ ปลุกเสกถูกต้องไหมเราเห็นพระปลุกเสกกันเต็มเลยแต่พระเจ้าห้าม อะไรบ้างอ่าเราไปดู ดูลักษณะของสัมปันนศีลาศีลสมบูรณ์ศีลกลุ่มแรกไม่ได้เขียนข้อไว้ แต่บรรยายไปบรรยายไป พระองค์บอกยังไง อีกอย่างหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้น ยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง การบนขอลาภผลต่อเทวดาการบวงสรวงการแก้บน เห็นไหมเราแก้บนกันเยอะเลยเนาะ ใช่ไหม เราบวงสรวงกัน เราบนขอลาภผลต่อเทวดาคิดว่าเขาบันดาลอะไรได้เราก็โอ้ไปบนขอลาภผลต่อเทวดา แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา บอกว่าเป็นเดรัจฉานวิชาใครไม่รักผู้เจ้าบ้าง ไม่มีใช่ไหม ใครไม่ศรัทธาผู้เจ้าบ้างไม่มีใช่ไหมอ่า ดังนั้นขอให้มีลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริงๆซึ่งผู้เจ้าตรัสไว้กับภิกษุสุภูติว่าเขาต้องเป็นผู้ว่าง่าย เขาต้องสั่งสมสุตตะในคำของตถาคต เขาจะเป็นผู้มีศีลบริบูรณ์ โดยเฉพาะพระผู้เจ้าบอกลักษณะแห่งศรัทธาจะดูอย่างไร ถ้าพระศรัทธาตถาคตแล้วเนี่ยผู้นั้นจะเป็นผู้มีสัมปันนศีลา สัมปันนปาติโมกขาปาติโมกขาสังวรสังวุตา ผู้นั้นจะมีอาจาระโคจรสัมปันนา ศีลสามกลุ่มผู้เจ้าตรัสอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะนั้น ให้เราเนี่ย ได้เข้าใจในเรื่องศีลกลุ่มนี้นี่ไงที่ตรัสกับสุภูติ สุภูติภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมแล้วในปฏิโมกขสังวร นะศีลตัวนี้ในบาลีก็คือสัมปันนศีลา สำรวมแล้วในปฏิโมกขสังวรก็คือสัมปันนปฏิโมกขาปฏิโมกขาสังวรสังวุตา ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจรก็คืออาจาระโคจรสัมปันนา มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้มีประมาณน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ดูก่อนสุภูติ ข้อที่ภิกษุเป็นผู้มีศีลนะทั้งสามกลุ่มเนี่ย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายแม้นี้ก็เป็นลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธา ตกลงแล้วพระศรัทธาผู้เจ้าจริงหรือเปล่า นี่เป็น question mark ที่เราน่าจะกลับมาถามพระทุกรูปในประเทศไทยว่าเอ๊ะ ตกลงแล้วเราศรัทธาผู้เจ้าจริงหรือเปล่าเพราะผู้เจ้าบอกให้ดูลักษณะแห่งศรัทธาว่าดูอย่างนี้ ศีลต้องบริบูรณ์ ต้องเป็นผู้สั่งสมสุตตะในคำตถาคต แต่พระเราทุกวันนี้สั่งสมสุตตะที่แต่งใหม่ ใช่ไหมสั่งสมข้อวัดของปริพาชกเดรัจฉีเหล่าอื่นโอ้ไปคนละเรื่องเลยเพราะนั้นเราไม่ได้ว่าพระกอพระขอพระคอ ถามว่าเรากำลังมาสู้กับอะไรครับเรากำลังมาสู้กับวัดของเดรัจฉีวัดของปริพาชกที่พระเจ้าเนี่ยต่อสู้มาทั้งชีวิตและพระเจ้าคาดหวังในความเป็นทายาทแห่งธรรม ของตถาคตคือสมณสักยปุตติยะ ที่จะดำรงข้อวัดของพระตถาคตไว้ แต่เราอ่อนแอด้วยอวิชชา อวิชชาลากเราไปสู่มิจฉาทิฏฐิไปเห็นข้อวัดของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นมันดีกว่า ใช่ไหมเออแล้วเราก็ทรงเอาไว้ด้วยความน่าชื่นตาบาน ด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าโอ้ พระศาสดาสอนเรื่องการรดน้ำมนต์บางคนบอกว่าผมไปเจอครับรดน้ำมนต์เนี่ยอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนั้นข้อนั้นหน้านี้ระบุมาเลยนะอืมอาตมาก็อ่าทีมพระไปดูซิมีไหมอ้าวมีเอาขึ้นมาดูซิเป็นยังไงอยู่เล่มนี้ข้อนี้หน้านี้ อ่านไปดีๆนะ ลากไปถึงตัวต้นของมันบอกว่าพระโบราณอาจารย์รจนาไว้ว่าแม่ นี่อ่านกันไม่หมด <laughs> ไม่ใช่พระตถาคตนะเป็นคนพูดเป็นคนตรัส ในนั้นรจนาไว้สนุกสนานอย่างดีเลยพระอานนท์เนี่ยไป เอาบาตรพระพุทธเจ้ามาใส่น้ำปะพรมในกรุงราชคฤห์อะไรโอ้แต่งกันเป็นคุ้งเป็นแควมันเป็นอย่างนี้ครับผมเลยอยากให้เวลาท่านอาจารย์ทั้งหลายอ่านพระไตรปิฎกช่วยแยกแยะด้วยว่าเนื้อหาที่กำลังอ่านนั้นเป็นเนื้อหาที่แต่งใหม่ หรือเป็นพุทธวจนะ ถ้าท่านอาจารย์ไม่แยกข้อมูลสองกลุ่มนี้ออกจากกันให้ชัดเจนเราจะมีข้อมูลผิดเสพครบข้อมูลผิดอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เรื่องศีลไปเลยตั้งแต่เรื่องอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด สาวกภาสิทธิบัญญัติปาจิตตีออกมาอีกมากมายเลยทั้งที่พระเจ้าบอกห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามเพิกถอน พระเจ้าตรัสไว้เลยว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกษุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น มันเป็นอย่างนี้ เพราะนั้น อยากให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยได้เข้าใจด้วยว่า คำสอนสาวกไม่มีนะ มีไม่ได้คำสอนอาจารย์นั้นอาจารย์นี้มีไม่ได้ เพราะว่า ภิกษุทั้งหลายเนี่ยเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคตไม่ได้เป็นทายาทแห่งธรรมะที่ตนเองแต่งขึ้นใหม่ และผู้เจ้าห้ามด้วย นะห้าม ห้ามภิกษุไปไปพูดใหม่ไปบัญญัติเพิ่ม บัญญัติปัญญติคืออะไรการใช้ปากพูดคำออกมาเนี่ยปัญญติการบัญญัติ หรือไปเพิกถอนคำของพระองค์พระองค์คือสัพพัญญูเป็นพระอรหันต์ประเภทสัพพัญญู รู้ทุกเรื่อง ต่างกับพระอรหันต์ทั่วไปยังไงพระอรหันต์ทั่วไปเนี่ยเป็นแค่มัคคานุคา ตถาคตเป็นมัคคัญญูรู้มรรคก่อนเป็นมัคควิทูรู้แจ้งในมรรค เป็นมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรคส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงมัคคานุคาผู้เดินตามมรรคเท่านั้น ถึงแม้เธอจะเป็นพระอรหันต์ผู้เลิศทางปัญญาคือปัญญาวิมุตติก็ตาม เห็นไหม ดูพระศาสดาเราบัญญัตินะโยมนะอ่านี่ ต้องชัดเจน เห็นไหมภิกษุทั้งหลายนี้แลเป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างใครตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะกับใครภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติ พระอรหันต์ที่หลุดพ้นด้วยปัญญาต่างกับผู้เจ้าอย่างนี้ เขาทั้งหลายเป็นแค่ผู้เดินตามเท่านั้น นะอ่า เก่งเดินตามดีเดินตามได้ เก่งได้ดีถึงที่หมายแต่อย่ามาบัญญัติอะไรเพิ่ม ถ้ามาพูดธรรมะของพระเจ้าแล้วบอกว่าเป็นคำพูดของตัวเอง พระเจ้าบอกว่าเป็นมหาโจรชั้นเลิศประเภทที่สองในห้าประเภทคือขโมยธรรม นะอ่าโดนหนักเลยไหมเนี่ยนะอ่าโอ้โหไม่ได้เลย พอเรายิ่งอ่านพระสูตรไปเรื่อยๆโดนหนักเลย เพราะฉะนั้น อันนี้เรารวบรวมไว้ให้แล้วในแผ่นพับสิบพระสูตรตรงนี้นะคิดว่าน่าจะมีแจกให้พวกเรานั้นนี่ แผ่นพับสิบพระสูตร เพราะ ภิกษุเราไม่ชัดเจนในพระสูตรที่พระเจ้าตรัสไว้ในสิบพระสูตรนี้ เราจึงไม่รู้ว่าทำไมจะต้องใช้พุทธวจนะเท่านั้น คำที่แต่งใหม่ไม่อนุญาต พอพระเจ้ากำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดได้ไม่พลาดแม้แต่คำเดียวตรัสไว้กับอคิเวสนะ บอกอคิเวสนะ จำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดและคำไม่มีการขัดแย้งกัน ตรัสไว้กับภิกษุทั้งหลายว่านับตั้งแต่ราตรีที่พระองค์ได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่พระองค์ได้ปรินิพพานตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคต ได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใดถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย คำพุทธเจ้าขัดแย้งกันไม่ได้สายนิกายมีไม่ได้ นิกายก็มีไม่ได้สายก็มีไม่ได้ พวกเราเกิดมาบวชมาเป็นพระโดนเข้าไปแล้วมหานิกายธรรมยุต เข้าไปใส่ก็มีวัดป่าวัดบ้าน อันนี้บัญญัติกันใหม่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมเราก็พวกวัดป่าก็ภูมิใจในการประพฤติปฏิบัติ แต่ปรากฏว่าก็อ่านแต่คำอาจารย์ตัวเองตลอด ไม่เคยรู้จักคำพุทธเจ้าเหมือนกันพอใครมานั่งอ่านพระไตรปิฎกก็บอกว่าโอ้หนอนหนังสือเป็นนักทฤษฎีอ้าวไม่เป็นนักปฏิบัติซะแล้วไปดิสเครดิตคำพุทธเจ้าซะแล้วและแถมไม่รู้อีกด้วยว่าพระไตรปิฎกนี้บรรจุคำพุทธเจ้าทั้งหมดเอาไว้ คำของพระบิดาตนเองนั่นเอง แต่ก็ต้องเข้าใจให้ลึกลงไปอีกว่าพระไตรปิฎกก็ไม่ใช่พุทธวจนะทั้งหมดมีคำแต่งใหม่ปนอยู่ด้วย เห็นไหมโอ้โหมันซับซ้อนกันพอสมควรนะแต่แกะได้ตอนนี้แกะออกมาหมดแล้วทุกอย่างหลักฐานมีครบถ้วนพร้อม เป็นหลักฐานที่เกิดมาก่อนครูอาจารย์เราทุกยุคเลย ครูอาจารย์เราบวชมาเนี่ยใช้บาตรจีวรถามว่าใช้ของใครพระพุทธเจ้า พระอานนท์ออกแบบจีวรผู้เจ้ารับรอง ผู้เจ้าบอกเลยภิกษุมีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายไปไหนก็เบาดุจนกมีปีกสองข้าง นั้นผู้เจ้าตรัสให้หมดแล้วนะครับชัดเจน บอกเลยว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนผู้เจ้าห้ามเลย เราต้องเป็นผู้มีลักษณะแห่งศรัทธาคืออย่างไรต้องเป็นผู้ว่าง่ายผู้เจ้าบอกฟังแต่คำตถาคตนะอย่าไปฟังคำแต่งใหม่หรือคำของสาวก อาตมาอ่านแรกๆก็งงเหมือนกันนะบอกคำสาวกเอ๊ะคำสาวกไม่ดียังไงเราก็ฟังมาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปี นะนึกว่าท่านพุทธทาสแปลผิดอีกไปเช็คกับมหามงกุฎมหาจุฬาเช็คกับบาลีสยามรัฐเช็คกับบาลีเทคโซไซตี้ข้ามไปของต่างประเทศแปลตรงกันหมดเลยพระสูตรนี้ ดังนั้นข้อมูล สองพัน กว่าปี ที่เป็นคำของพระตถาคตเราตรัสไว้ชัดเจนว่าคำสาวกหรือคำแต่งใหม่อย่าไปฟัง และให้ฟังคำใคร บอกว่าฟังคำตถาคตส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนผู้เจ้าให้ฟังคำตถาคต อาทีนี้ย้อนกลับไปดูเดรัจฉานวิชาต่อ เพราะตอนนี้มันกำลังแพร่หลายในประเทศมากแล้วมันแพร่หลายไปจนถึงระดับกระทรวงทบวงกรมอะไรขึ้นไปเลยนะอ่าเข้าไปโอ้โหเติบโตมากเติบโตเร็วนี่พวกนี้ แต่ตอนนี้เรากำลังจะเอาคำพระตถาคตมาล้างให้พวกเดรัจฉานวิชาเหล่านี้ออกไป ซึ่งพระองค์บอกแล้วว่า คำของเดรัจฉีปริพาชกเหล่าอื่นเนี่ยเหมือนแสงหิ่งห้อย คำของตถาคตเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นหิ่งห้อยจะอับแสง เอาละตอนนี้เรามาสู้กันแล้วระหว่างแสงอาทิตย์กับแสงหิ่งห้อยนะ เพราะฉะนั้น พระเจ้าบอกเลยว่าเอาความรกของป่าออกไปอย่าไปตัดป่าคืออย่าไปตัดต้นไม้แต่ ตัดความรกของป่า นั้นเราเอาสิ่งที่มันไม่ใช่คำสอนศาสดาออกไปครับแค่นั้นเองพระเราดีอยู่แล้วบวชมาดีอยู่แล้ว เพียงแต่แยกแยะให้ชัดเจนว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่คำของตถาคตของเรา มีอะไรอีก สอนมนต์กันผีบ้านเรือน ทำพิธีปลูกเรือนทำการบวงสรวงในที่ปลูกเรือนการพ่นน้ำมนต์ โดนมันเนี่ยมีทั้งพ่นทั้งฉีดทั้งอาบทั้งเป่าทั้งโอ้โหสาดกันสารพัดเลยใช่ไหม ไม่ต่างกับบูชาไฟในอินเดียเลยผู้เจ้าบอกด้วยบูชาเพลิงนี่บูชาไฟ ไอ้พวกพ่นน้ำมนต์นี่บูชาน้ำ มนต์มาจากคำว่ามันตะมันตาน้ำมันตา มันตะมันตาคืออะไรพวกพราหมณ์ไตรเพศเขาจะเอาอะไรมาแล้วก็ไล่มนต์ปุ๊บไปไอ้นี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เอาไปใช้นะอันนี้เป็นมงคลละดี ทำให้เธอหายโรคภัยไข้เจ็บทำให้ชีวิตเธอเป็นมงคล ทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตหน้าที่การงานดีทรัพย์สินเงินทองมา ผู้เจ้าไม่เคยบัญญัติเลยเหตุปัจจัยของการได้มาซึ่งโภคทรัพย์ รูปสวยสูงศักดิ์คืออะไร นะผู้เจ้าบอกเลยว่ายังไง อยากสวยต้องไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธและความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏตัดกับพระนางมาริกา ไม่มีใครเอาคำพุทธเจ้ามาชี้แจงอ่ะ เอามาต่อสู้กับข้อวัดผิดๆความเชื่อผิดๆของเดรัจฉีเหล่าอื่นด้วยแต่ไม่ใช่ของพระตถาคต ใช่ไหม และรวย ทำยังไงเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยแก่สมณะหรือพราหมณ์ครั้นมาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ ศาสดาเราบัญญัติไว้หมดแล้วน่ะ ไม่เอามาใช้เลยดันไปใช้เดรัจฉานวิชาเอาง่ายๆแค่นั้นเองเห็นนะ เนี่ย เพราะนั้น เราแค่ละเลิกวัดของเดรัจฉีปริพาชกเหล่าอื่นซะใช่ไหม อาตมาก็เลยสงสัยว่าไอ้ที่พระไปรักษาพิธีกรรมเหล่านี้เดรัจฉานวิชาเหล่านี้รักษาให้ใครอ่ะ ท่านเป็นทายาทแห่งธรรมะของใคร ท่านรักษาให้ใครผมก็เลยงงๆอยู่ใช่ไหมอ่ามันเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับ สลัดคืนไปเลย ไปดู มหาจัตตารีสกังธรรมปริยายังพระสูตรนี้ท่านเจ้าวาดวัดปักคาดเจอส่งมาให้ผมที่ตอนบรรยายธรรมค่ำวันเสาร์ ชัดเจนเลย ภิกษุที่เป็นอริยะเนี่ยจะต้องสลัดคืนซึ่งมิจฉาอาชีวะ นะและประกอบด้วยสัมมาอาชีวะ และทำปริยายนี้คัดง้างและติเตียนไม่ได้ด้วยนะผู้เจ้ากำชับไว้อีกนะเนี่ยภิกษุทั้งหลายสัมมาอาชีวะของพระอริยะนี่ อาชีวะที่ถูกต้องของพระอริยะเลยนะ ดังนั้นคนประกาศเป็นพระอริยะกันเต็มเลยแต่มีอาชีวะของพระอริยะที่ตถาคตบัญญัติเอาไว้หรือไม่ เป็นอนาสวะคือสิ้นอาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มรรคเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความงด ความเว้นเจตนางดเว้นจากมิจฉาอาชีวะ ของภิกษุผู้มีจิตไกลข้าศึกมีจิตหาอาสวะมิได้ พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรคเจริญอริยมรรคอยู่คนที่เจริญอริยมรรคหรือพรั่งพร้อมด้วยอริยมรรคหรือมีจิตสิ้นอาสวะหาอาสวะมิได้ นี้แลสัมมาอาชีวะของพระอริยะที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มรรค ก็คือละมิจฉาอาชีวะ ภิกษุนั้นเนี่ยย่อมพยายามเพื่อละมิจฉาอาชีวะเพื่อบรรลุสัมมาชีวะความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ ชัดเจนนะครับ เขาเนี่ยกำลังไล่มนเนี่ยทำน้ำมนต์เนี่ยเขาพยายามเพื่อทำอะไร เขากำลัง เข้าสู่มิจฉาวายามะเห็นไหม ผู้เจ้าตรัสนี่ตรงมาก ภิกษุนั้นมีสติ ละมิจฉาอาชีวะได้มีสติบรรลุสัมมาอาชีวะอยู่ สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติ แสดงว่าภิกษุที่ทำน้ำมนต์นี่มีมิจฉาสตินะ ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือมิจฉาอะไรคือสัมมา และจะมาบอกว่าเป็นพระอริยะไม่ได้ เพราะผู้เจ้าตรัสไว้ คำผู้เจ้าคัดง้างและติเตียนไม่ได้สมณะเทพมารพรหมใดๆในโลกไม่อาจติเตียนคัดง้างคำตถาคตได้ ด้วยอาการนี้ทำสามประการนี้คือสัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะสัมมาสติย่อมห้อมล้อมเป็นไปตามสัมมาชีวะของภิกษุนั้น เห็นไหม ดังนั้นถ้าเขาทำมิจฉาอาชีวะ ทำสามอย่างที่แวดล้อมเขาคืออะไรมิจฉาทิฏฐิมิจฉาวายามะมิจฉาสติกำลังห้อมล้อมเขาอยู่ นี่เป็นอย่างนี้ นี่มันกระทบกันไปยาวไปเลยเนาะ หมู่พระเราก็ทำกันเต็มเดี๋ยวนี้วัดป่าก็ทำน้ำมนต์กันไปเต็มเลยสมัยผมอยู่กับอาจารย์ชาอาจารย์ชาออกกติกาสงฆ์เลยห้ามภิกษุ ดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ปลูกเสกเลขยันต์ทำน้ำมนต์ ลูกศิษย์เดี๋ยวนี้เป็นไงทำกันเรียบเลย แถมบัญญัติวิธีทำน้ำมนต์ไว้ในหนังสือสวดทำวัดสวดมนต์อีกต่างหากตอนผมอยู่นี่ผมก็คัดค้านเรื่องนี้เต็มที่นะกว่าจะค้านได้คุยกันเป็นวันนะเขาก็ยอมเอาออก พอผมไม่อยู่เขาก็เอาใส่ไปเหมือนเดิมนะเห็นนะโอ้รักษาข้อวัดของเดรัจฉีไว้เหนียวแน่นเลย <laughs> ไม่รู้เขาปกป้องธรรมะของใครแต่ไม่ใช่คำของพระผู้มีพระภาคเจ้า นี่คือผลเสียของการไม่ศึกษาพุทธวจนะ และที่เราพอเราไม่รู้พุทธวจนะเราก็ไปต่อกรกับเขาไม่ได้ไงไปต่อกรกับพวกรักษาวัดเดรัจฉีไม่ได้ เราก็ไม่รู้จะเอาพระสูตรไหนของพระเจ้าไปเพราะครูอาจารย์เราก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้สักทีให้ชัดเจนว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันวัดของใครกันแน่ผู้เจ้าสอนหรือเปล่าอย่างเนี้ยอ่า ลองไปดูที่พระเจ้าบอกสลัดคืนซึ่งมิจฉาอาชีวะ ผู้มีสัมมาอาชีวะ ย่อมเป็นอันสลัดมิจฉาอาชีวะได้ ดังนั้นถ้าภิกษุนั้นมีสัมมาอาชีวะจริง เขาจะสลัดซึ่งมิจฉาอาชีวะได้ นี่กำลังคุยกันเรื่องอาชีวะของพระอริยะนะ ที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์มรรคเพราะนั้นจะมีหลาย หลายท่านที่ ประกาศความเป็นอริยะแต่กระทำมิจฉาอาชีวะซึ่งมันสวนทางกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ขนาดเจ้าสากยะ นะมหานามะกับโคทา คุยกันแล้วก็ไป บอกกับพระเจ้า เขาเกิดความไม่แน่ใจอะไรบางอย่าง เจ้าสักยะมหานามะก็เลยบอกพระเจ้าว่า ถ้าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งพึงบังเกิดขึ้นในธรรมวินัยนี้ ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องเป็นฝ่ายหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายต้องเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเลือกพระพุทธเจ้าเห็นนะ ถ้าภิกษุทั้งหลายที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นฝ่ายหนึ่งพระเจ้ามีอีกความเห็นหนึ่ง เขาจะฟังความเห็นพระพุทธเจ้าเจ้าสักยะบอกต่ออีกว่าถ้าพระเจ้าต้องเป็นฝ่ายหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายเป็นฝ่ายหนึ่ง ภิกษุณีทั้งหลายเป็นฝ่ายหนึ่ง อุบาสกทั้งหลายเป็นฝ่ายหนึ่งอุบาสิกาทั้งหลายเป็นฝ่ายหนึ่งสมณะเทพมารพรหมใดๆในโลกเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง เขาก็ยังจะเลือกพระพุทธเจ้า เห็นไหม ต่อให้คนทั่วโลกธาตุเทวดาพรหมยังไงก็ตามมีความเห็นอย่างไรเขาจะฟังพระพุทธเจ้า เห็นนะ แล้ว ภิกษุทั้งหลายเป็นลูกศิษย์ใครเป็นลูกศิษย์ใครพระพุทธเจ้าถูกต้องไหม น่าถูกต้องต้องฟังพระพุทธเจ้า พระเจ้าตรัสไว้กับวาเสฏฐะว่าพระทั้งหลายเนี่ย เมื่อเธอถูกถามว่าพวกเธอเป็นใครเธอจะต้องตอบว่าอย่างไร ต้องตอบว่าเราเป็นใครตอบได้มีใครตอบได้ ญาติโยมพุทธบริษัทตอบได้ไหม เห็นไหมเราไม่รู้คำคำสอนพระเจ้ากันเลยใช่ไหม พระเจ้าบอกว่า ให้ตอบว่าเราเป็นสมณะสากยะปุตติยะ ปุตติยะคือบุตร บอกว่าเศรษฐาทั้งหลาย พวกเธอแลมีชาติต่างกัน มีนามต่างกันมีโคตรต่างกันมีสกุลต่างกัน ออกบวชจากเรือนเป็นผู้ไม่หวังเกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว เมื่อถูกเขาถามว่าพวกท่านเป็นใครดังนี้ พวกเธอก็ปฏิญาณว่า เราทั้งหลายเป็นสมณะสากยะปุตติยะปุตติยะคือบุตร สมณะก็คือนักบวชบุตรของนักบวชในสากยะตระกูล เราจะมีอาจารย์คนเดียวกันคือมีพระ ตถาคตพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอาจารย์ของเรานั่นเอง และเราจะใช้แต่คำสอนของพระศาสดา พระองค์บอกวาเสฏฐะทั้งหลายอันหนึ่ง ศรัทธาของผู้ใดแลตั้งมั่นในตถาคตฝังลงรากแล้วดำรงอยู่ได้มั่นคงอันสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลก นะไม่ชักนำไปทางอื่นได้ ผู้นั้นแหละ ควรที่จะกล่าวว่าเราเป็นบุตรเป็นโอรสเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรมดังนี้ นี่เป็นอย่างนี้ ดังนั้นสายนิกาย บอกแล้วว่ามีไม่ได้หรอกเพราะว่าคนพูดคนแรกนั้นมีคำพูดที่ไม่ขัดแย้งกันและไม่เคยบัญญัตินิกายไม่เคยบัญญัติสายขึ้นมา ดังนั้นใครจะบัญญัติสายบัญญัตินิกายเราไม่ใช้สักอย่าง มันก็ไม่มีค่าไม่มีราคาใครบัญญัติก็บัญญัติไป นะเราไม่ใช้ เหตุที่คำเขายังดำรงอยู่ได้เพราะเราไปใช้ เราก็โยนทิ้ง ผู้เจ้าให้ทำยังไงโยนทิ้งนะไปดูหลักมหาประเทศสี่ ถ้าคำอันนั้นเนี่ยมันไม่สอดรับไม่เหมือนกันในธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสไว้อย่างเนี้ยพระองค์ให้ทำอย่างไร องค์ให้โยนทิ้ง ละทิ้งคำเหล่านั้นไปเสียแสดงว่าภิกษุรูปนั้นจำมาผิด หลักมหาประเทศสี่ ถ้าลงกันไม่ได้เทียบเคียงกันไม่ได้พึงแน่ใจว่านั่นไม่ใช่คำของพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่นอนภิกษุรูปนั้นจำมาผิด พวกเธอพึงทิ้งคำเหล่านั้นเสียเธอทั้งหลายพึงจำมหาประเทศทั้งสี่นี้ไว้ พระจำมาผิด ไม่ได้บัญญัติเองนะจำมานะเห็นไหมผู้เจ้ายืนยันเลยพระเนี่ยเป็นทายาทแห่งเนื้อธรรมะของพระพุทธองค์ จำมาเท่านั้นใครจำผิดจำถูกแค่นั้น ดังนั้น ความต่างกันของสายของนิกายอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องจากการที่เราจำกันมาผิดแค่นั้นเองนะมันไม่ใช่เรื่องอะไรยากเย็นเลย เข้ามาตรวจอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ สัมปันนศีลาไปดูศีลสามระบบ นี่แค่สัมปันนศีลานะโยงไปหลายเรื่องนั่นเนี่ยนะ เรื่องพ่น น้ำมนต์บูชาเพลิงสะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกเลขยันต์ ทุกเรื่องเลยอยู่ใน สัมปันนศีลาคือศีลสมบูรณ์เป็นหมอทายโชคลางอะไรเนี่ยหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือน เห็นนะ อ่า ทายนิมิตลางดีลางร้ายทำนายฝันทำนายชะตาทำพิธี ซัดโปรยแก่โปรยลำโปรยข้าวสารจุดไฟบูชาเสกเป่า ส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ผมถึงบอกเราไม่ได้ไป ว่าอะไรตัวพระนะเรากำลังว่าเดรัจฉานวิชา และเรากำลังชี้ว่าผู้เจ้าเนี่ย ชี้อะไรคือเดรัจฉาน นะวิชาอะไรคือ สัมมาทิฏฐิสิ่งที่ถูกต้องนะสัมมาชีวะ ข้อที่สามก็ถามว่าพระที่ไม่ถ่ายทอดคำของตถาคต พระพุทธเจ้าตำหนิหรือไม่อย่างไรเพียงใดโอ้ ก็ขนาดสาติพูดผิดจากผู้เจ้านิดเดียวว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดดูผู้เจ้าบอกเธอยังพอจะนับเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่ โอ้คำเดียวนั้นยังโดนหนักขนาดนี้นะ หรือพระ ที่ไปเรียนเดรัจฉานวิชา นะเดรัจฉานคาถาคัมภีร์โลกายตนะพวกนี้ ก็ถูกขึ้นมาสอบสวนเหมือนกันพระองค์บอกว่า ถ้าเธอเห็นความสำคัญในคำตถาคต เธอจะเป็นไปศึกษาคำคนอื่นอยู่อีกหรือ แสดงว่าเธอไม่ศรัทธาตถาคตเธอไม่เชื่อว่าตถาคตเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง ก็เลยบัญญัติว่า ภิกษุรูปใดไปศึกษาเดรัจฉานวิชาเนี่ยปรับอาบัติทุกกฎหรือไปทำเดรัจฉานวิชาก็จะมีนี่ทำมาให้แล้วใน อริยวินัยเนี่ยทำมาให้สิบกว่าปีแล้ว นะถ้าพวก เราทั้งหลายได้ไปศึกษากันในนี้นะพวกเราก็จะทราบนะเรื่อง เดรัจฉานวิชาต่างๆ พุทธเจ้าเรารวมไว้ให้หมดแล้ว